โอเค วันนี้ต้องอ่านให้ได้สักบทหนึ่ง สู้ดีมากนะ การอ่านคือการลงทุนระยะยาวนะคำพูด พี่เหมือนคนขายประกันเลยนะ ถ้าเป็นประกันความฉลาด ก็น่าซื้ออยู่ใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ได้ลองดู
เออบทนำมันช้า ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย ความรู้มันค่อยๆสะสม
เหมือนก่ออิฐ ไม่ได้มาปุ๊บปั๊บเหมือนฟีดหรอกนะ
นั่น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 เบื่อใช่ไหม คลิปหมาน่ารัก ดราม่าดารา ข้าวเดือดมาแล้ว
ว้าว อันนี้ขอดูแป๊บ
เดี๋ยวสไลด์ดูอีกนิด ได้หัวเราะทั้งวันเลยนะ
เออ น่ารักสมัท
เฮ้ย ผ่านไปสองชั่วโมงได้ไงเนี่ย
ของมันแรงรางวัลด่วนๆ ใครจะต้านได้ล่ะ
โคตรหนักอ่ะ ก็ต้องใช้แรงดิ
โอ้ย
ยากชิบหายต้องจินตนาการ ต้องคิดตาม
ถ้าผ่านบทนี้ได้ กูจะถวายกุหลาบให้สมองเลย อ่านต่อเถอะ เดี๋ยวก็ชิน
จะคิดให้เหนื่อยทำไมวะ มาฟีดแบบไม่ต้องใช้สมองสิ นอนเฉยๆ เดี๋ยวข้าป้อนให้ไม่ได้ ต้องอ่านสอบแค่ ห้า นาที ดูคลิปหมาน้อยเต้นยึกยักไหม
เอารับไปแป๊บเดียวนะ
โอ้โห ตาหมอเหมือนซอมบี้เลยนะ
นัดนายจะปล่อยให้ฟีดดูดเวลาทั้งวันแบบนี้เหรอ
เชื่อดิ พี่ก็แค่ให้สมองพักผ่อน นั่นไม่ใช่พัก นั่นคือปิดเครื่องทั้งหัวแล้ว ดองไว้เดี๋ยวเองก็ refresh นะ
ถ้าสมองได้แต่เสพง่ายๆ มันจะฝ่อเอานะ หมายถึงฟีดเลื่อนๆ สบายกว่าอ่านหนังสือก็จริง แต่สมองนายจะติดโหมดขี้เกียจแบบนี้แหละ อยากชนะศึกเนี่ยต้องลงมือใช่มัน
เห็นไหมล่ะ หนังสือมีจุดจบให้พักได้
แต่ฟีดมันไม่มีนะ
จบหนึ่งเล่มก่อนแล้วค่อยสู้
แค่ดูแป๊บเดียว ก็จะอ่านต่อแล้วที่นี่ไม่มีคำว่าแป๊บเดียว
เลิกจ้องหน่อยได้ไหม มันหลอกนายอยู่นะ ก็แค่ดูแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวก็ไม่เคย
แค่แป๊บเดียว เรารู้ว่าคุณอยากดูอะไร เราจะไม่ปล่อยคุณไปไหนทั้งนั้น
อัลกอริทึมไม่พลาด
ตีสาม ทำไมยังเลื่อนไม่หยุดวะ ยินดีต้อนรับสู่รูปนรก
ขออ่านแค่ห้านาที เริ่ม ตั้งเองนะ อย่ามาอ้างทีหลัง รอดูเลย เดี๋ยวรู้ว่าห้านาทีเปลี่ยนเกมได้
เก็บเลยไหม ถ้ายังถืออยู่เดี๋ยวก็เลื่อนต่อ โอเค
ก็ได้ไหมโลกต้องรู้ว่าเพื่อนแกกินอะไร
เก็บครับ ใจเย็นๆในฟีดวันนี้เราขอพักบ้างนะ
ใช่แค่เย็นเดียวเองก็ได้แต่
อดทนไว้ สิบ นาทีแรก เดี๋ยวสมองเริ่มนิ่งนะ เกินจะทนแล้วเนี่ย แค่หายใจยาวๆ
เฮ้ย สนุกว่ะ
ยินดีด้วย นายเข้าสู่โฟลว์แล้ว